เอามาเที่ยวงานมันโพนครับกับ ไอ้ไม้มาดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้
ตอนนี้
หนาวมากเพราะว่าอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา
ยี่สิบเอ็ดองศา
ถือว่าหนาวแล้วล่ะ
นี่ มื่อนี้ไปซิมยังยกเงินออกมาแล้วไปเฮาไปซิมกันบาดเลย <laughs> เอายังนี่ดู
ห้าสิบบาท มึงจริงกับมึง
โอ้เห็นแนวแสบแล้ว
ในแนวฟิงแล้ว
<laughs>
หนาวอีหลีเลย
ห้าบาท ห้าสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบบาทจ้า ยังไงเงินเราด้วย
หนาวอีหลีไอ้
หนาวแล้ว หนาวบ่ อืม
อ๋อ
ไอ้ไม่ว่าหนาวครับ
ไปของไปเป็นเลยจังหวัดครับ จังหวัด
<laughs> เอามันคล้ายๆสามไทยเฮาตัวนี้
แม่
น่ะ
เอาเท่านี้มาครับ
มาใครจะขึ้นหรอครับนี่
สอง สองขึ้นละ
บอกขึ้น
มัน
เมื่อนี้มีอย่างงั้นครับเมื่อนี้
นี่ไอ้อีหยังล่ะ อัน รถตีมาจากแกมมี่ว่าซั่น
โอ้เกมมี่
แกมมี่โก
โอ้ถ่ายมาได้แล้ว
ได้บ่ได้
ถ่ายมาได้ใช่ไหม ถ่ายมาได้
ได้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 
ได้ได้บ่ได้ก็บ่ได้สั่งได้ก็ได้
ผมอยู่ไทย
อืม
อยู่ไทย ว่าอยาก
เอาอีก
มื่อนี้มาซีมอาหารบ้านๆครับมื่อนี้
คือบ่ซิมกัน อาหารทั่วไป
ลาบเป็ดว่าไงเนี่ย
<laughs> หลับเป็นมากกัน
จังหวัดครับเอาเท่านี้ป่ะเอาหรอป่ะ
<laughs>
ขายครับขาย
อ่าขายขาย
ว้ายบ่ได้เป็นพ่อค้านี้นะ
<laughs> มื่อนี้มาเที่ยวครับน้องๆครับมื่อนี้ครับลูกเกิดครับ
แจ่มใจ
ไอ้ไม้ครับผมครับผม
บรรยากาศดีมากครับได้ทั่ว
บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศดีมากเลยครับ
อะไรจ้า
หนาวครับ ขายดีวะครับพ่อใหญ่
ก็ได้ขายอยู่เด้
อ๋อ
ขายอยู่ขายอยู่
ครับ ใครก็สามไทยอยู่
แน่นว่าสร้างสร้าง
<laughs>
ตอนใส่กันในการนี้ได้งาน
สร้าง
โอ้
อำเภอ
มา
สร้างสร้าง
มาขายได้สามหมื่นกว่าอยู่ดิ
โอ้ครับ
หกคืน
กูหนาโหขึ้นจากไอ้มีจัก สิบมือเนาะครับเนาะ
เหลืออยู่โรงพยาบาลอยู่
<laughs> ผมก็อยู่สามไทยแหละ
สร้างสร้าง
รู้จักอยู่
ฮะ
สร้าง
โอ้สร้างครับ สร้างกันมาแล้ว
สามไส้มันแซ่บอยู่แล้ว ขายได้ทุกปี
สร้างนี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยป่ะนี่
อ่ะ สร้างซึกเนี่ยสร้างไงซึกเนี่ย
ว่า
อ่ะเป็นใน
อะไรครับ โอ้ยบ่ครับ โอ้พอดีไปหาซื้อเสื้อแขนยาวเลยนี่ โอ้ปั่นไว้ โอ้มีหอดเขากีตัวนี้
กี
โอ้มีหอดเขากี เขากีท่าใคร
กีมาจากทางไหนล่ะถามมึงลูกมันมาจากไกลอยู่นี่
ครับ
มาจากไกลบ่ครับนี่
มาจากชัยภูมิครับ
ปาดมาจากชัยภูมิหรือเปล่าครับ
ครับผม
ปาด
ไม่ค่าไกลๆเด้ขายผ่าอยู่
มาได้จักมื้อแล้วครับนี่
ผมไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับ
โอ้
ไปทำงาน
ไป งานกาชาติ
บ่ งานกษัตริย์สกลบ่ครับปะนี่
ครับผมจะขึ้นสกลมืออื่นครับขึ้นนี่แหละขึ้นสกล
อ๋อ
หัวตะมามาขายมือนี่แหละมือแรกเพราะว่าบ่หูจัก
ไปขายที่เขากี้บ่ครับนี่
ขายข้าวขี้ไข่ปิ้งครับ
โอ้เขากี้ไก่ปิ้ง
ไข่ปิ้งเบิร์ดครับผม
น่ะแต่ว่าขายดีเลยนี่
ครับพอได้อยู่ครับ
เออ
พอได้อยู่ดีอยู่
พวกเล่นงานนี่เล่นงานอย่างเดียว
คนเฮาถ้าบ่สิ้นชีวิต
ครับ
ดิ้นรนอย่างเดียวครับ
ครับดิ้นรนสู้ไป
ครับ
เพื่อปากเพื่อท้องเพื่อ
แม่นเพื่อลูกเมีย
ลูกเพื่อเต้าเพื่อพ่อแม่
ครับ
อันบ่หากับบ่ได้กิน เรียนเพื่อนนี่ก็ไปสกลครับ
อ๋อสกลงานใหญ่บ่ครับ
ครับงานกาชาดครับผม ร้อยเอ็ดอีก
เอา สกลงานสามมื้อ
บ่แม่นงานเป็น เก้ามือผมเด้อครับ แต่ว่าผมขายสามมือผมก็กลับแล้ว
โอ้กลับละเอียด
ไปหมอกไปงานใหม่เด้อครับ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆคือว่าบ่มักไอ้ อยู่หลายมือ เมื่อยมันจำเจ
โอ้ครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อยๆ
ครับ
บอยนั่นบ่อยู่บางทีบางสามมือสี่มืออย่างเก่ง
ครับ อืมโอ้ขอให้ขายมันมันครับผม
ครับผม หาสู่ไป
ครับ นี่ครับพอจะเดินเที่ยวไปได้
ตรงนั้นตรงแก่
อ่ะ
ไอ้ผู้ฟังไหมผู้ฟัง
ยังไงแต่เอาชูชูของ เออ จะให้แตกวะชู ก็เรากันเลย
เดี๋ยว
เอาเอาก็ทายลงว่าแซ่บแซ่บแซ่บยัง
ไอ้คอยไอ้คอยถามเนี่ย
อ่า
เอาพากันมาอย่างอย่างเขาบ่มีเงิน
ก็รู้กัน เออ นั่งไปเลย
ยางเบืองนี่คือ ไอ้พวกม่วงพวกมีดพวกอันนี้
อ่ะ อยากได้อยูเสืออันลายดอกโอ้ลาย
นี่กระติกเขาแพงมันที่นะ
<laughs> ก็แล้วแต่เขา
ไปเห็นร้านนั้นแล้ว
ร้านใด ไป
ไปร้านนี้ก็น่าสนใจไปได้
นี่ เอาเอาในนั่นสิโอ
มันเบิด้แล้ว
ยเอามุ่งหน้าเข้าไป
นี่แหละพามามีแต่แนวอย่าง
<laughs> เกาลัด
เอาอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ
ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยิ้มนะ
ลาบเป็ดมามาหันนี่
ข้าวเมาหน่อย
เอามาหุ้งบ่
มา
เอามาหุ้งบ่
โอ้ยพุ่นไปกินลั่น มีเหล้าพุ่น โอ้ที่นี่ก็มีตัวนี่เหล้า
เฮ้ย จะเอาไปหมดทุกบาท เงินยังไง
มา
แนวหัวหน้าถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยถ่ายเลย
โอ้ในการในการ
กล้องแล้วผู้ถ่ายลูกสาวแล้วอยากเข้ากล้องแล้ว
อ่ะ โอ้อยากเข้ากล้อง
ปล่อยไม้ทั้งเจ้า
นี่
โอ้ยบอกว่าอย่ามาถ่ายผมเลยว่าอยากเข้ากล้อง
นี่ครับอันนี้คนสามไทยกันนะครับมาขายของอยู่แถวนี้ครับ เป็นไงครับมาสองขึ้นหรอบ่
แม่นครับแม่นแม่นคนอยู่ลำวงครับ
โอ้เป็นตะมันเนาะเราบ่เมื่อคืนนี่คนหลายบ่
หลายเลยครับ
อืม
หลายหลายหลาย บ่เงินดอกแถว ผู้ไทยแถวบ้านคนแถวมันบ่เงิน
ตั้งอยู่
ซื้อกินขวดเบียร์ซาไส้อย่าง
มากครับ
โอ้ยต้องห่วงแซวตาเลย
ไหนไหนนก
หัว
นกนก
บ่ยังมันจะ
ลบเก็บวัน
นกนก
ลบควรลบ
ฮะ
ได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
แก้วขึ้น
ห้าบาท
เฮ้ยไม่ได้หรอก
หัวใจเนี่ยเว้ย
เฮ้ย
ไปกัน
เอาพิษล่ะ
บอกสิฟังกันเด้อ
อันนี้อันนึงนะครับ
บอกกับผู้สาวเนี่ย เดี๋ยวท่าน
ไป ผมเล็งเห็นแล้วร้านเด็ด
อยู่ไหน
ร้านสุดท้ายลูกสาวสองคนงาม
โอ้หลานยานาค เดี๋ยวมากับไอ้ไม้ไอ้ไม้เล่งเห็นผู้สาวก่อนหมู่ครับ
โอ้ ถูกต้องครับ สุรา
มา ผู้สาว อะไรแปดนะ
เอาเหอะนะจ๊ะ
เราแปดหนึ่ง
แบนหนึ่ง
บอก
นั่นแอมบาวูไทย
เอาเหล้าแบนหนึ่ง
ได้ได้ได้ขอขอถ่ายรูปเจ้าเนี่ย
ได้แล้วถ่ายกับน้องเขาเขาโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายเว้ย โอ้ยบ่บ่แต่ถ่ายกับน้องเขาเดี๋ยวเมย์มาถ่ายบ้านบ้าน มาถ่ายรูปกูไอ้นี่เอา
ได้เจ้าแอบแกะไปเรื่อยจ้ะ อ่า
เออ
ภาพโปรไฟล์หน้าขาวดีว่ะคือแฟต
หนาร้อยได้
น้องกินอยู่นี่ไหม
อ๋อมึงมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้มึงหลักฐานนะ
กินอยู่นี่มาจ้ะ ที่หลายแท้คนนะ
ไอ้บ่
บ่ลง
เจ้าเจ้าถอยด้วยตาข่อยด้วยจักหน่อยนะ
แค่ปวสพอ
บ่โอ้
ยังไม่มีเงินต่อ
บ่
หาผู้ส่งเรียนอยู่นี่
เอาใหม่บ่
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาแล้ว
นายเจ้าว่าต้องเลย
ไอ้ ไอ้ก็บ่มี ไอ้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไอ้กัน
เบ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เอ้าเจ้ามีลูกมีเมียหรอบ่
มี
เศร้าเด้อเศร้า
บ่อยหวานหูจักอยู่
เมียเมียกินประตูตาย
เออ
อันนี้คือแอปในกล่องเฮาเออ
แอนมากองอยู่อืม
กูบ่แอบเลย
แต่น้องผู้นี้หน่อยกูท่านนี่อันนี้แม่นบ่
อันนี้
จ้าแต่พูดน้อยๆผู้ใหญ่เป็นสาวละ
เออเออแต่หน่อยเออใหญ่เป็นสาวแล้วอันนี้
ซื้อหยังก่อน
ชมพู่จ้า
ส้มผู้
สมพู่เออ คนน่ะ
อันนี้หวาน
กางเกงดีๆบ่ใส่ใส่กางเกงขาดเด้นี่
โอ้ ซื้อเป็น ส้มผู้หวานเนาะโอ้ได้การเลย
จ้า
หวาน
โอ้ชมพู่หวาน
มึงก็เวียไหนแม่
มีบ่าวหวาน
มีเลยนะจ้า
มีบ่าวแล้วอ่ะ
ย่างเอาซ้ำนี้บอกลิ้นไม่เป็ดอีหลีได้นี่
ว่ามาเดี๋ยวผมบินมา
เออนั่งนั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวให้น้อง
เฮ็ดคือจังคนบ่เคยกินเหล้าเนาะ
แต่น้อง
แสดงว่า
ว่าน้องเขาไม่เคยกินน้อง
ไม่กินอีหลีจ้ะ
บ่เคยกินเหล้าเนาะ
เขาไม่กิน
จ้าไม่กินอีหลีจ้ะนะ
อาบมันบ่
เดี๋ยวลาบ ลาบทอดเป็ดแซ่บดีเนาะ
กินได้ถอดเลย <laughs> ว่ากินลาบ
เราก็ยะหันมาหาข่อยหลายน้ำข่อยลิ้นจังซี่เขายังมาข่อยเหล่าอยู่
โอ้ลิ้นได้ไหม
ครับพดหัวเสียไปเลยนาย
เสียเบิดนำไม่นายนะ
ไปสร้างมาได้หลายปี
คลิปเพิ่นก็ยังตัดบ่เป็นบัดนี้นี่
บ่ตัดเท้านะ
ดีแล้วเป็นความจริงสองในนายอ่อนทั่วเป็นความจริง
อ๋อ อ่า บ่
เขาพากันกินเนี่ยเขากันมีกันใจว่าเอาถามกัน
แม่นอะแดปเด้ บ่เส้นอะไร
เว้ยอย่าว่าบ่มีเงินเด้อ มานั่งน้ำมือเด้อนี่
เอาไอ้ถามหวานมีบ่าวแล้วบ่
ย่างน่ะ
โอ้ ยังมีมี
ยังไม่มี
อืม ไอ้พิจารณาอยู่บ่
ผู้ชาย นะ
เอาไอ้ไว้พิจารณาอยู่บ่
โอ
มีลูกมีเมลา
้
เหรอ
เอ้ย
โอ้ฉากนี่โอ้ขออีกทีนึงมันมีลูกมีเมียแล้ว
จ้ะมีลูกมีเมลา
เฮาบ่เฮาอย่าไปคิดถึงจุดนั้นการเฮาคิดจังซี่เฮาก็บ่ได้แล้ว
อ๋อ
มึงจะซัวเนาะออกมา
มึงก็ซัวว่ามึงแหละไม่ มึง
มึงอย่าไปยุ่งแล้วเขาเจ้านี่ล่ะปืนเขาเจ้าว่ายิงเอา
เอา เออ อืม
อีหยังวะที่นี่
อืม
เมื่อไหร่เขายิงผิดซื่อๆเด้อ
เขายิงกูวะ
เออเขาบ่ได้ยิงใส่ลูกอีสานเด้ออย่าบอกให้
อืม
เออนั่นมึงโจรแล่นอย่างงี้ซื่อเด้อ
กูหมดปากไว้ครับ
เอาแต่กี่วันคือยังเฮ็ดงานอยู่อำเภอ
เจนนี่ก็อยู่อำเภอน่ะ
บ่เอาลี่ลี่เฮ็ดงานอยู่หั่นกันบ่
จ้ะ อันลีเพิ่นอ่อนล้า
บ่
จ้ะเพิ่นไปกรุงเทพแทนลีนะ
อ๋อ
ใครเนี่ยเขาเจ้าเว้า
ไอ้ไอ้ก็บ่เห็นหวานจักเทื่อซั่น
ฟัง
อันอยู่ท้องถิ่นอยู่เทิงๆพุ่นน่ะ
บ่
โอ้อันอำเภอสามไส้นี่บ่
มื้อ
จ้ะ
ไอ้ไปหาได้อยู่บ่
จักปีแล้วสิได้เอิ้นอ้ายได้เอิ้นนำพอดีอันสิไปติดต่อน่ะดูอยู่
นี่
อัน
พอดีกำลังทำเรื่อง
กูสัมภาษณ์ทีละคนได้ไหม
อยู่ท้องถิ่นไหมจ้ะมันเกี่ยวกับอบตไม่ได้เกี่ยวกับอันนั้นเลยนะ
อืม
นั่นละเฮ็ดเรื่อง
มันอยู่คนละฝ่าย
นี่ครับมาอยู่ร้านน้องเขาครับมื้อนี้ร้านน้องน้ำหวานครับมื้อนี้
อันนี้เขาอันที่ว่าการวันบ้าเหรนครับผม
ไปเฮ็ดหยัง
ไปห้องสถานีตำรวจปั๊มไล่ในมือครับผม
โอ้แสดงว่าคนมีคดีครับ
อ่ะ เป็นตำรวจเขาต้องการเขา
อืมต้องการตัวมา
ไม่แต่แต่แต่ขนาดตอนข่อยไปนะข่อยยังจับมันไปนำเนาะ
อืม บ่
ขี่อย่ามึงไห้ใส่ตำรวจไม่ใช่หรอก
เขาจะเอากูไปตอน
อันนี้ลูกใครล่ะ
อันนี้ลูกเอ้ยจ้ะติงที่ติงดีที่เพิ่นถาม้
โอ เอาลูกติงลี่วะนี่
จ้า
เอาใหญ่ปานนี้แล้วบ่
จ้า อืม
บ่
ได้ลูกเจ้าต้องใหญ่หน่อยนายเนาะ
เอา
นั่น
มันก็กินนมเนาะ
<laughs> อันนี้มีผู้เอาเราเนี่ย
ไป
<laughs>
อันนี้มีละอันนี้นี่
โอ้จะว่าเถอะเว้ย
ว่า น้ำมันจะกินยังไงวะ
โอ
ไม่กิน้อ่ะ
ว่า
ยมีเงินจักบาท
บ่ไปเลือกเอาที่ละร้านเพิ่นแม่
ความความน้องอยากกินหยังนี่อื้อหือ
เอาร้านน้องเขาให้เขาไปเลือกเอาที่ละ
บ่
ไอ้คนใจ
อัน คอยไปโรงพยาบาลเนาะ
ห้าบาทเจ็ดบาทยังได้ขวากูยังอยาก
คุณหมอไอ้ไอ้คอยไปซื้อของไหมคอยไปซื้อของอะไรให้เจ้าว่าไปโรงพยาบาล
เนี่ยจมเปลี่ยนนายบุงนุกูจะเอาขึ้นในเราเจ็ดบาท
พักไว้แล้วน่ะ
แต่กี่น้ำมันยังนิดหน่อยเลย
ไอ้ขอใจขนาด
น้ำมันยังหน่อยแต่เก่าเนาะแม่นว่าน้ำมัน
เขาเจ้า เขาเจ้าเขาเจ้าไป
จ้าน้อย
เออ
กินนมกันเขาเจ้า
เออ
เพิ่นเฒ่าแม่ยังดอกเฒ่าพักแล้ว
ไง
วีเตงไหม
ไม่
โอ้ย
เห็นกันแรกๆก็น้อยๆคือกันน้อย
ว่า
ไป
น้อย
ถูกละได้ได้
ตอนนั้นน้อย
โอ้มีตำมุงงอมต้น
อันนี้ยังเอาออกอยู่
เอาโซฟีมือวะนี่
เอา
ๆนี่วันนี้ตำแซ่บเนี่ย
แม่นดีวะ
เอาลองเบิ่งกันนะครับจะเอาจะโค้งนะ
แม่นอ่ะวันนี้ตำแซ่บ
เออ
<laughs> จะแมนหรือว่าแมนบัดนี้นี่
แม่ครัวประจำเพิ่ม แม่นจ้ะแม่น
โซ่โซ่เอาจะโค้งนะครับ
เอา เอาให้ไอ้จักสิบห้าบาทเนี่ย
สามสิบบาทเอาเพิ่นเลยจะฟกเลย
ส่งแหน่รูปนะส่งไปแต่กลุ่มมันมันหยัง
กินอยู่วะนุกกินอยู่วะนุกที่กินอยู่วะ
กินครับผม
เออตำตำมึงนะเดี๋ยวไอ้มา
เอาตามมาแซ่บมาไปให้
นะได้ทายแล้วป่ะนี่ เดี๋ยวให้
ไทยน้ำไม่ได้ต่ำ
เดี๋ยวให้
ว่า
เดี๋ยวให้น้องสมพู่ตำเอาเยี่ยมกว่าไม่มึงก็แยกมานี่ดิ
แอบแปะ
มึงก็ดีๆเว้ย
โอ้ได้ออกโทรทัศน์มาดิ
เออ
นี่ออกโทรทัศน์เลย
วันนี้เราจะขายดีแล้ววันนี้เนี่ย
น้องส้มผูแล้วคอยขอจอโคกแล้ว
อ่าเอาเลยเลย
คันคันคันไอ้นายเพิ่นบอกว่าถือใจสากเมียนหัวเลยเด้อ
เอาเพชรเพชรเนี่ย
อย่าเอาเพชรเด้อไอ้บ่กินเพชร
เอาพอดี
เอาพอดีเออพอดี
น่าเอาไปเถอะ
เอาไปเผลอ
ว่าน ฟักมาพริกนิดหน่อย
เอาไปเผลอนี่
อันนี้ซอสด้วยเนี่ย น้องเขามีของเล่นอยู่แล้วเล่นขี้มูกประจำเลย
ยายโอ๊ตเธอยายโอ๊ต นี่แม่พูดอยู่แต่ผุนอยู่แต่หน้าหารหุ่น
มันก็ตำโดนแต่ตำพี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จำมาแหลกมัน
เออเอาแล้วว่าแล้วดูว่าไม่
เนี่ยเนี่ยคนไทย
แล้ว
มีบ่าวเหรอน้องชมพู่
นั่นล่ะ
มีบ่าวเหรอวะ
ยังจ้ะ
โอ้ยังไม่มี
เขาเจ้าสวนสวนเขาเจ้าอีกอันนี้ได้
แต่กี่เป็นเด็กน้อยอยู่ครับนี่น้องชมพู่นี่แต่เก่า ผู้เลอผู้เลอนี่ ฮะผู้เลอ
มันไม่ละนะ
นี่ครับเอาปลาแดกใส่ครับ ปลาแดกไม่ได้ใส่นี่
มันแม่ศูนย์
มาแต่สูน <laughs> โอ้ปลาแดกไม่ได้สวนครับปลาแดกมาแต่หนองนี่ โอ้ บางพี่สีเข้าตาได้ลูกเอ้ย เอาสิบบาทได้ป่ะ
สิบบาทจะซ้ำได้แล้ว
บ่เอาสามสิบแล้วสามสิบแล้ว
อ๋อ คันบ่ไหวก็ฟาดรถนะ
เอาสามสิบแล้ว เอาสามสิบแล้ว
สามสิบป่ะจ๊ะ
เออไปว่าสิบบาทโอ้ย แซ่บป่ะ ได้ซิมกันเลย
จ้า
นะครับผมจะลองซิมมันครับ
แกงซิวเนี่ย
แกงภาษาคูด้วยนะ
อืม พอละ
มีเลยนี่เธอเหรอวะ ฮะของกู เอาอยู่ยี่ห้าตังค์ก็มีพอดี
มันเยอะ
มาพอเราจะตีสรถนี้เหรอ อันนี้เงิน นั่งไปนั่งยูเสื้อไปทาง นั่งมานั่งยูเสื้อ
โอ้เป็นแซ่บครับ
มวนนั่นแหละเมาแต่กูมื้อนี่จำได้ว่ากู ยกแก้วขึ้นมาแล้วกูจับเบิ่งขวด เรามัด วันตาม
ไปมาเลย ซีมาเลยเฮา
กดเข้าไปมึง
อ่า เบิ่งการทักทายกับลูกครับไอ้ไม้นี่
ว่าจะไม่หัวซาแล้วเนี่ย
นะ <laughs> จะไม่หัวซาแล้ว
นี่หยัง กากดเข้าไปในเฟซใน Messenger นะใน Messenger
อืมเข้าใจบ่คำว่า Messenger
เออ Messenger ซ้ำนี่ละ โอ้ยเสียหมาไปเลย เห็นว่าผู้สาวนี่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย
บ่ต้องเบิ่งไอ้ไม้ครับเฮาต้องเบิ่งผู้สาวครับ
สองคนพุ่นน่ะ
นี่สาวผู้ก็มีสาวหวานก็มีครับ
เออก็เปิด ก็กดเข้าไปในไลน์แล้วมั้งเนี่ยเห็นบ่น่ะ
ผู้อายุปีแล้ว
งามบ่งามบ่
สิบสาม
แหมบักภาคนี่
อืม
วู้แค่นี้ละ
บ้านอายุจักปีแล้ว
สาม ยามยี่สิบสี่
โอ้ได้ได้ได้
ไอ้พอดีซ้ำกัน